สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญาพร กิตติธนาชูพันธ์ ตัวแทนกลุ่ม เอฟ เค สาม นะคะ จะมาพูดถึง MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะคะ เป็นเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ค่ะ ที่อยู่ระหว่างความเป็นเพื่อนและคนรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ หลายคนอาจจะเคยมีความรู้สึกบางอย่างกับเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดค่ะ ทำให้เราคิดเกินกว่าเพื่อนนะคะ เป็นเพราะความเคยชิน ความผูกพันมาจากความใกล้ชิด เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ จากนั้นก็อาจจะกลายเป็น friend zone ได้ค่ะ เพราะการกระทำทุกอย่างดูพิเศษและชัดเจนตามเนื้อเพลงคือมีความ take care และใส่ใจรายละเอียดซึ่งกันและกัน จนทำให้ความสัมพันธ์บานปลายค่ะ ยกเพลงมาท่อนหนึ่งนะคะ คือถ้าเธอให้เป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นอย่าล้ำเส้นได้ไหม คือถ้าไม่ได้คิดเกินเพื่อนหรือไม่ชัดเจนก็อย่าทำอะไรที่มันดูพิเศษเกินกว่าเพื่อน จะทำให้เพื่อนอีกคนนึงรู้สึกไปมากกว่านี้ค่ะ ไปรับชมรับฟัง MV กันได้เลยค่ะ
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น เล่นทักมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็น เล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ เธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง ที่เล่นแบบนี้นั่นมันแปลว่าไง ฉันยังสับสนและสงสัย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันแค่คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหนดองหัวแล้วบอกหอม เราไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเจอแบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริง
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้น ได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไหวบอกฉันทีจะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น